สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ VJ Natty นะคะ ในรายการ Modess Update Trend ค่ะ วันนี้นะคะนัตตี้จะพาเพื่อนเนี่ยมาชมความงามใต้ท้องทะเลกัน แบบใกล้ชิดกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าจะใกล้ชิดขนาดไหนนะคะแล้วจะมีความพิเศษยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในค่ะ กับ SIAM OCEAN WORLD ค่ะ อควาเรียมของ SIAM OCEAN WORLD นะคะก็มีมากมายหลายโซนที่เพื่อนๆเนี่ยเลือกชมกันอย่างเพลิดเพลินเลยละค่ะ และโซนนี้นะคะคือโซนที่ 2 นั่นเองค่ะ เรียกว่าโซนแนวปะการังค่ะ และที่ไฮไลท์เด็ดนะคะก็คือปลาตัวนี้ค่ะ มันชื่อว่าปลานโปเลียนนะคะ นี่คือขนาดแบบเป็นตัวเล็กๆนะคะ ความจริงเนี่ยมันสามารถใหญ่ได้ถึง 2 เมตรเลยทีเดียว ถ้า 2 เมตรเนี่ยมันจะใหญ่ถึงขนาดไหนคะ กิจกรรมที่นัตตี้บอกเพื่อนนะคะก็มาถึงแล้วค่ะ เป็นกิจกรรมแล้วที่ให้เราเนี่ยได้ใกล้ชิดปลาอย่างมากถึงมากที่สุดค่ะ นั่นคือ Glass Bottom Boat นั่นเองค่ะ นั่นคือการล่องเรือนะคะชมปลาขนาดใหญ่ค่ะ และก่อนที่จะลงนะคะ อุปกรณ์สำคัญก็คือเสื้อชูชีพนั่นเองค่ะ ว้าวเพื่อนๆคะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ ก็คือเราเนี่ยเวลานั่งเรือห้ามเอาแขนนะคะ หรือว่าส่วนใดเนี่ยออกไปนอกเรือค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อความปลอดภัยของเพื่อนๆเองค่ะ อุ้ยแล้วเมื่อกี้นะคะที่นัตตี้ได้นั่งเรือเนี่ยขอบอกว่าตื่นเต้นมากๆค่ะ แถมยังได้ใกล้ชิดกับปลาแบบสุดๆอีกด้วยนัตตี้เนี่ยไม่เคยใกล้ชิดกับปลาขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ แต่ว่าที่นี่นะคะเขาก็ยังมีไฮไลท์เด็ดค่ะ ไฮไลท์เด็ดอีกอย่างหนึ่งที่นัตตี้จะพาเพื่อนไปชมนะคะ นั่นคือ โชว์การให้อาหารปลาฉลามนั่นเองค่ะ ว่าแต่เวลาเนี่ยก็จะเริ่มแล้วนะคะเดี๋ยวเรารีบไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆวันนี้เราก็ตื่นตาตื่นใจกันแบบสุดๆไปเลยค่ะ แต่ว่าซัมเมอร์นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนว่างเนี่ยก็มาร่วมกิจกรรมได้ค่ะ กับกิจกรรม Sheldon's Real Ocean Adventure ค่ะ ท่องสมุทรสุดหรรษากับ Sheldon ค่ะ รับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะวางแผนว่าจะไปดำน้ำเพื่อที่จะเห็นโลกใต้ท้องทะเลเนี่ยนะคะนัตตี้ก็มีทิปที่ดีมาบอกค่ะ เกี่ยวกับที่จะทำให้เพื่อนๆนะคะเห็นโลกใต้ท้องทะเลชัดเจนยิ่งขึ้นในช่วงนี้ค่ะ
ช่วง Teen Tips by Modess
กำลังดำเพลินๆอยู่เนี่ยบังเอิญหน้ากากดำน้ำเป็นฝ้า คงอารมณ์เสียน่าดูเลยล่ะค่ะนัตตี้มีเคล็ดลับง่ายๆมาบอกค่ะ แค่เพียงใช้แชมพูเด็กนำมาหยด 1-2 หยด ลงหน้ากากดำน้ำด้านใน แล้วใช้นิ้วมือนะคะ ถูแชมพูไปมาที่เคลือบกระจกแว่นว่ายน้ำบางๆ เพียงเท่านี้นะคะ หน้ากากดำน้ำของเพื่อนๆเนี่ยก็จะไม่เป็นฝ้าที่จะเกิดจากไอความร้อนจากหน้าเราแล้วล่ะค่ะ นัตตี้เชื่อนะคะว่ากิจกรรมในวันนี้เนี่ยจะต้องถูกใจเพื่อนๆหลายคนอย่างแน่นอนค่ะ แต่ก็อย่าลืมกับกิจกรรมนี้นะคะ กับกิจกรรม Modess K-pop to You ค่ะ เพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ลงบนซองเปล่า Modess รุ่นใดขนาดใดก็ได้และส่งมาตามตู้ปอนอที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้ลุ้นค่ะที่จะได้เข้าไปอยู่ในคอนเสิร์ตจากศิลปินเกาหลี วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนซีมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณผ้าอนามัย Modess การปกป้องที่สบายกว่าค่ะ วันนี้นัตตี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน Trend หน้าค่ะ บ๊ายบาย